สวัสดีผู้ใช้สายเวททุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมกับผมนะฮะ ก็กับเกมใหม่ที่เพิ่งมาแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ นั่นก็คือเกม Jujutsu Sorcerer นะครับ เกมดังจากอนิเมะอย่าง Jujutsu Kaisen เนาะ เดี๋ยวเราพา รีวิวกันนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูระบบสุ่มก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวละครกันก่อนว่าได้หรือไม่ได้นะครับ เราสุ่มตัวดีๆได้แล้วเราเอาไปรีวิวนะครับ รอบนี้ถ้าเกิดได้โกโจนี่ก็เอาไปรีวิวนะครับตัวละครโกโจนี่ต้องบอกว่าออกยากมากๆเลยครับว่าจะเป็นโกโจร่างไหนเนาะแต่ต้องบอกว่า skill โกโจเนี่ยโอ้โหคือแบบอลังการทุก skill นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนนะครับว่า ใบที่เราจะมีเนี่ยเราถ้าสุ่มเนี่ยคือสุ่มได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เรามีตั๋วการันตีอีก3ตั๋วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม มา ก็มากันเลยนะฮะสีทองออกมา1ใบนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะไม่ต้องตื่นเต้น โอ้เป็นอิตาโดริยูจิครับโอเคมา อะไรผมบอกว่า คือการสุ่มได้ตัวซ้ำก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะตอนนี้ก็สุ่มไปก่อนนะครับมา โอเคไม่ได้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าว่ากันนะครับ สุ่มไปเลยครับตัวโกโจเผื่อโกโจเขาจะออกนะ ถ้าโกโจไม่ออกก็แห้วแดกกันไปครับตอนนี้ก็ <laughs> ต้องบอกว่าคือมันเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเนาะผมเห็นคนรีโอกดทีเดียวได้เลยครับ เจ๋งมา อูตา ฮิเมะ ตัวนี้ทำอะไรได้วะเนี่ย คนนี้เป็นใครในเรื่องครับ คือผมดู jujutsu Kaisen มหาเวทผนึกมารก็จริงนะแต่ผมไม่ได้ติดตามขนาดนั้นนะครับรู้ว่าแค่ตอนนี้มันถึงช่วงอะไรเนาะ ก็คือดู spoil แบบผ่านๆนะครับไม่ได้เจาะลึกเจาะจงครับผมสุ่มไปเรื่อยๆครับตอนนี้ มันมีตอนแรกมี53ใบตอนนี้กำจัดเศษทิ้งให้หมดครับเอาให้เหลือ30เนาะ กำจัดเศษทิ้งให้หมดครับเอาแบบ10เต็มๆครับ แล้วก็ เพชรสามารถสุ่มไอเพชรฟ้าๆเนี่ยสามารถสุ่มต่อได้เนาะ2,500ได้10ครั้งเนี่ยแต่เราจะสุ่มไอ้ตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้เราจะไปเปิดตั๋วการันตีครับ ก็เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาแนะนำโอเค ทองออกแล้ว1ใบครับเดี๋ยวจะเป็นตัวอะไรฮะ มา ตัวอะไรวะเนี่ย ฮารุตะเป็นใครวะเนี่ย เอ้ยผมรู้มหาเวทผนึกมารจริงนะเว้ยแต่ว่าไม่ได้รู้จักตัวละครทุกตัวครับก็คือแบบดูแบบ spoil แบบผ่านๆรู้จักพวกโกโจอิตาโดริรู้จักเมงุมิอะไรเงี้ย เรารู้ว่าตอนนี้มันถึงช่วงไหนแล้วเงี้ยถึง อิตาโดริแบบใช้ประกายทมิฬเอ้ย spoil วะเนี่ย spoil ย้ำเตือน spoil ก็ ช่วงนี้มหาเวทย์ผนึกมารค่อนข้างจะ mass เนาะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า เกมนี้มันจะดังถึงไหนกันเชียวนะฮะ สุ่มตัวละครก่อนครับโอเค ไม่ได้ก็จบเนี่ยไม่ได้แค่นั้นนะไม่ซีเรียสนะเพราะว่า เนี่ยใช้อันนี้เปิดเลยครับเพราะโกโจเนี่ยค่อนข้างออกยากครับมาส้มมาแล้วหนึ่งครับ ดูว่าจะเป็นตัวอะไรครับ มาเลยพี่โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับตัวซ้ำก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับผมแต่เรามาให้ดูนะครับ มา เปิดไปโอเค จัดมาหน่อยสักหนึ่ง step ขอของดีหน่อยโอ้โหโอเคไม่มีเลยครับมาเสร็จนี่เดี๋ยวเราพาไปเปิด ตั๋วการันตีนะครับ คือในเกมนี้มันมีตั๋วการันตีนะครับแล้วก็ มันเป็นการเก็บเศษตั๋วการันตีเนาะเดี๋ยวเข้ามาว่ากันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใน ผมพาดูครับนี่ยูจิครับ ยูจิคือแล้วก็ถ้าในเกมนี้คือสวยมากนะเดี๋ยวผมพาไปดูครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ตัวหลักเล่นของผมก็มีประมาณนี้ครับ
オフの日にあんたと長話したくないのよね。
เดี๋ยวเรามา จัดการอัพก่อนนะเพราะว่าตัวระดับ สีส้มสีทองผมมีไม่ค่อยเยอะนะครับเดี๋ยว อัพปุ๊บเดี๋ยวผมพาลงเลยไป เดี๋ยวพาไปดูด่านล่าสุดด้วยครับเพราะด่านล่าสุดผมเพิ่งฟัดกับโกโจไปเนาะเดี๋ยวพาไปดู skill โกโจนะครับว่า เฮ้ย skill ในเกมนี้มันอลังการขนาดไหนแค่ดูแค่นี้ก็เห็นกันแล้วมั้งเพราะว่าโอ้สีในเกมแบบมันดูสดใสมาก สวยมากอ่ะอัพให้หมดครับเนี่ยมันก็จะมีอัพ ตรงนี้ก็จะเป็นหาตัวละครซ้ำเนาะการใส่ตัวละครซ้ำก็จะ สามารถเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มดาวให้ตัวละครได้ครับเพิ่มดาวเพิ่มสีให้มันจากสีส้มเป็นสีแดงเนาะอันนี้เดี๋ยวผมลงด่านให้ดูก่อนนะครับผม นะ เดี๋ยวลงให้ดูเลยฮะมาเดี๋ยวจะพาดูโกโจนะครับว่า โกโจมันเท่จริงนะใครสุ่มได้เนี่ยโหโคตรโชคดีอ่ะมา skill มันอลังการจริงครับโกโจ พวกนี้ก็จะเป็นของเนี่ยของพวกของเราลงด่านนะมันก็จะได้มาเนี่ยพวกเนี้ย เราลงด่านมาถึงกำหนดการลงด่านการกำหนดแต่ละเลเวลเนี่ยมันแต่ละเลเวลช่วงของตัวละครเราเลเวลตัวละครหลักเนี่ยมันจะแจกตัวด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะตอนนี้เราลงให้ดูเลยครับ มา เรามาให้ดู skill ตัวละครกันแบบคร่าวๆนะskill มันสวยจริงครับดูดิ ไง เอฟเฟกต์ตัวละครนี้โนวาระตอกไปหนึ่งที เดี๋ยวดูโกโจเดี๋ยวดู skill โกโจ มันอลังการจริงอ่ะ ยูตะโอ้โหโอ้โห ไง skill แบบโคตรอลังการอ่ะโคตรดีอันนี้ไงทำไมเราโอ้ buff ถ้าใส่แล้วใส่ buff ใส่ sup นี่เอง อันนี้เป็น skill เสริมนะ skill หมาเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีไหมเป็น skill เสริมนะเป็น skill เสริมเนาะ เป็นเหมือน skill แบบ เสริมโจมตีอะไรเงี้ย คล้ายๆกับ พวกแบบของ skill พิเศษอะไรเงี้ยครับกดใช้นะ โอเคเมงูมิไง ดูแบบดูกราฟิกเดี๋ยวดูโอ้โหดู โอ้โหดูแบบ ดูโอ้โหโอ้โห ยูตะนี่แหละผมอยากได้ผมไม่ได้ไหม มันเจ๋งจริงครับโอ้โหโอ้โห ไอหัวภูเขาไฟโอ้โห ตายหมดฮะ skill ตัวละครแบบโอ้โหเท่ครับเท่มากเท่เท่จริงเท่จริงยอมรับเลย โอ้โห ไง อลังการของแท้แพ้ไป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยอัพตัวละครแล้วก็มาลงใหม่นะแต่ยอมรับว่าโอ้โห มันสุดจริงอ่ะ สุดจริงสุดจริงอ่ะมาเดี๋ยวผมพาไปดู นั่นนี่ดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างครับระบบเนาะนิดนิดนิดหน่อยหน่อยครับเดี๋ยวพาไปดู การPVP ด้วยว่ามีอะไรบ้างครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกรับของนะเวลาทำ quest นะครับ ก็เนี่ยรับตรงรับ ตั๋วทำ quest เสร็จรับของเกมนี้มี quest ที่ค่อนข้างเยอะมากเลยครับเยอะแบบค่อนข้างนะ แค่เปิดเกมมาก็เยอะแล้วอันนี้ตัวละครนะครับ ตัวละคร ตัวละครซ้ำเนี่ยสามารถเอามาอัพดาวแล้วผมพูดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยดูดีผมจะซ้ำแบบเยอะมากเลยเนี่ย แต่ก็ จริงๆตัวดีๆไม่มีซ้ำเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นมากินะครับเป็นตัวที่ผมชอบมากครับ แนะนำนะครับใครที่ เริ่มต้นมานะครับก็เลือกมากินะนี่ผมแนะนำนะแต่ถ้าคนเปิดได้ตัวอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า คือตอนลงด่านนะเนี่ยมันจะมีให้กดเลือกตัวละครสุ่มตัวละคร3ตัวนะครับแล้วลงครบกำหนดเนี้ย ภารกิจถึงกำหนดเนี้ยเราก็สามารถเลือกตัวได้นะครับตอนนี้คือผมก็รอเลเวล30นะครับเลเวล30ผมจะ สามารถเลือกตัวได้อีกตัวหนึ่งเนาะ มีเมงูมิครับดูโมเดลตัวละครนี่โคตรสวยนะ ชื่อเกมคือ Jujutsu Sorcerer นะ ยังไงเดี๋ยว ใครอยากเล่นนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างครับแล้วก็
あんまり呪具を雑に扱うなよ。
ใครอยากเดี๋ยวผมมีสร้างกลุ่มไว้ใน Facebook นะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มผมก็มาแลกเปลี่ยนนั่นนู่นนี่กันก็
結構高いんだからな。
มาได้นะครับ เผื่อใคร มีโกโจร่างนั้นร่างนี้เอามาแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มหน่อยมีเดี๋ยวผมสร้างกลุ่มไว้พูดคุยกันนะผมทิ้งแบบลิงก์กลุ่มไว้ใต้ description นะครับแล้วผมพามาดู ระบบนิดๆหน่อยๆก่อนนะ ไอ้พวกนี้ก็นี่ครับก็เป็นพวก quest พวกภารกิจเนี่ยครับเวลาเราทำ quest ทำภารกิจอะไรได้แล้วก็ มารับตรงนี้นะครับการหาเพชรหาตรงหาตั๋วมาสุ่มครับ เกมนี้เพิ่งเปิดนะผมไม่รู้ว่าตอนแรกเปิดมามันเป็นเซิร์ฟ test เนาะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอันนี้หรือยังครับ อ่ะ ตรงพวกนี้ก็จะเป็น พวก ลงดันต่างๆนานาครับเป็น quest เสริมเนาะตรงนี้ครับ กดตรงสีขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเซตทีมให้ด้วยให้แบบให้ auto เลยนะไอ้กดตรงสีขาวๆนะแล้วก็ กดตีครับลง ใครที่เห็นแบบ มุมซ้ายข้างล่างไหมไอ้มุมซ้ายมุมซ้ายข้างล่างเวลาลงด่านลงดันนะครับเราสามารถไอ้กดมุมซ้ายข้างล่างนี้ได้ครับ กดมุมซ้ายข้างล่างแล้วก็มันจะตัดออกจากเกมให้อัตโนมัติเลยเนาะคือแบบ เหมือนเราลงดันไว้ครับลงดันไว้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเหมือนเราลงดันไว้เนาะ ลงดันไว้แล้วก็แบบว่าขี้เกียจเล่นขี้เกียจรอดูมัน PVP อะไรเงี้ย ก็เราก็สามารถกดออกได้ครับ ดู skill ตัวละครนี้ครับ ในงูมิแล้วมันก็จะให้เลือก buff นั่นนี่ครับ มันเป็นด่าน ลงไปนะลงด่านไปครับมันเป็นด่านทั่วไปเก็บ quest เก็บภารกิจครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไอ้กดซ้าย กดมุมซ้ายข้างล่างนี่ครับกดปุ๊บมันจะพับ ให้อัตโนมัตินะพับปุ๊บเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ครับเราสามารถลงซ้ำลงซ้อนได้นะคือเหมือนเราลงตรงนี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยแหมเราไม่อยากจะดูอ่ะ ลงตรงนี้เสร็จปุ๊บเราไม่อยากจะรอผลเนี่ยเราสามารถแบบกด ได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวเขาเวลาเขาเล่นจบแล้วเขาจะมีขึ้นมา ให้เรากดเลือกนะครับว่าเราจะหยุดการเล่นหรือว่าเราจะเล่นต่อนะ เรารอก่อนนะครับ คือสมมติว่าลงด่านไปปุ๊บแล้วเราไม่ อยากรออ่ะเราสามารถกดพับได้ครับกดพับแล้วไปลงด่านอื่นได้นะมี quest มีดันอะไรที่ต้องลงคือมันลงได้หมดเนี่ยครับ ไม่เป็นไรตรงนี้เก็บมันต้องเก็บ quest เก็บภารกิจนั้นนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ โอเค ดู skill ดิสวยมากเลยครับผม แล้วก็เดี๋ยว ลง เนี่ยมันสามารถลงทิ้งไว้อย่างนี้แล้วก็สามารถพับจริงๆมันพับจอได้เลยเนาะแล้วก็รอผลนะครับ ลงเสร็จเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราดูนะครับโอ้โหดู skill ดิ ดู skill ตัวละครนะครับสวยมาก Buff ไปหนึ่งทีครับ คือแบบ สวยมากอ่ะ อันนี้ก็เป็น skill หมาครับเป็น skill เสริมนะผมพูดไปแล้วใช่ไหมโอ้โหดูดิ โอ้โห อันนี้เวลาเขาเล่นเสร็จก็จะขึ้นเลยโอ้ยบังแล้ว บังโกโจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็สามารถกดไปต่อได้ ยูจิต่อย ดูดิ คือมัน skill ตัวละครมาอลังการมากครับ โอ้โห ดูดิ ไง แล้วแบบกราฟิกแบบโคตรสวยโคตรดี ไง มันเจ๋งจริงอะเกมนี้มันสวยจริงครับ อยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับ มาให้ดูเนาะโชว์ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างครับ ระบบแบบระบบนิ่งๆหน่อยๆเนาะเนี่ยเล่นเสร็จมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเห็นไหมแล้วให้เรากดไปต่อได้ครับ สามารถลงแบบซ้ำๆไปได้เลยนะครับ เล่นอันนี้ลงอันนี้เล่นอันนั้นลงอันนั้นนะโอ้นี่เล่นยังเล่นไม่ได้ มามีอะไรอีกไหมครับ อ่ะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มาให้ดูกันคร่าวๆครับว่ามีอะไรบ้างครับ ถ้า ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างเนาะย้ำอีกทีเนี่ยเผื่อใครแบบข้ามๆช็อตๆก็คือเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเกมตัวเกมนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นลิงก์กลุ่มผมเนาะ วันนี้ก็มาป้ายยาครับ ให้ดูว่าเอ้ย skill มันอลังการจริงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูโกโจเดี๋ยวผมให้ดูโกโจอีกครับ skill มันอลังการจริงดูดิ ยูตะครับยูตะโอ้ นี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้ท่าอะไรอะโอ้ท่าอะไรในอนิเมะวะ ไง มันสวยจริงครับ เจอหมาเห่าไปหนึ่งทีไงล่ะ แต่ก็ไม่น่าจะไหวอยู่ดีเเอามาให้ดูเฉยๆครับ skill skill โกโจเนาะดูดิดูดิ สวยนะนี่คือมากี่เนี่ยไปเมงูมิจัดไปหนึ่งที มา โอ้โหยูจิต่อยแบบ สวยมากครับดูดิ ไงเฮ้ย ไอเคดูมันเท่เหลือเกินโอ้โห skill แบบ เฮ้ยโอ้โหนี่ท่าอะไรครับทุกคน โอ้โหท่าอะไรวะเนี่ยอลังการมาก โกโจนี่คือแบบท่าอลังการแบบทุกท่าเลยนะโอ้โห แต่โกโจนี่สุ่มยากมากครับสุ่มแบบโคตรยากจริงๆอะ จริงๆก่อนหน้านั้นสุ่มหมดไปเป็นร้อยแล้วแต่ไม่ได้นะ แพ้อยู่ดีปะแพ้ชนะวะเนี่ย ต่อไปฮะโนบะระ โหโหโหโอ้โห เนี่ย skill มันโอ้โห มันสวยจริงนะอยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆแพ้อีกแล้วไหม อยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะครับ มาผมมาป้ายยาทุกคนก่อนนะครับนี่ก็อยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆเนาะ หมดแล้วตรงตั๋วอะไรเก็บเกลี้ยงตับแล้ว สุ่มยากออกยากมากอะตัวของ โกโจเนาะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนอะจริงมีร่างจริงมีซูคุนะนะยูจิที่เป็นซูคุนะด้วยครับแล้วก็มี เกโทตัวละครใน jujutsu Kaisen เนี่ยคือแบบออกมาแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีกันอยู่หลายร่างมากเลยเนาะแต่ผมแบบ สุ่มได้อะไรก็ไม่รู้นะไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยว เก็บตรงเก็บตั๋วแล้วก็เดี๋ยวจัดการสุ่มใหม่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาป้ายยากันทุกคนแบบขำๆนิดๆหน่อยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ที่ผมสัญญาว่าจะให้ดูนะครับเป็นหมาเนาะเป็น skill เสริมนะครับจริงๆมันมีหลายตัวมากเลยครับ เอาไว้แบบเป็น skill เสริมโจมตีเวลาลงดันลงบอสนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ตั้งยูจิไว้เท่ๆเลยนะครับก็สำหรับทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมแล้วก็ทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้ description ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็การคอมเมนต์จะเป็นการสนับสนุนผมอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะจุ๊บๆ